อันนี้พี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
กำลังจะแดกสมุนไพรครับ
อ๋อมันเป็นยังไงมันคืออะไรพี่
คือจริงๆแล้วล่ะก่อนหน้านี้พี่เป็นคนที่กินแต่ยา
อ๋อ
บำรุงตัวเองแต่ว่าตั้งแต่รู้จักกับน้องๆที่เป็นแพทย์ศาสตร์จีนเนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็เลยรู้เลยว่าจริงแล้วสมุนไพรมันดีกว่าเยอะเพราะมันธรรมชาติพี่เป็นคนที่เชื่อในเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว
เหรอ อ๋อครับผม
นี่คือซานเปียนซานเปียนเนี่ยเป็นสมุนไพรเก่าแก่เลย
ครับ ครับผม
จากจีนนะครับเป็นสมุนไพรที่บำรุงร่างกายเวลาเราไปออกทริปอ่อนเพลียเนี่ยเพิ่งจะกลับมาจากโจโฉได้2
ช่วยอะไรมึง
วันโอ้โหแม่งเหนื่อยชิบหายเลย
อืม
ก็กินนี่บำรุงเลยนะครับ 1ลูกเทียนเนี่ยจะมี8ลูกกลอนเล็ก
อืม อ๋อแปดลูก
ใช่นี่
อ๋อเนี่ยน่าทาน
คือ packaging แม่งเท่มาก
เออผมชอบนะ
ใช่สมุนไพรจีนเนี่ยจะมองถึงแบบความเก่าความโบราณความคลาสสิกนะแต่นี่คือทำเข้ามาแบบค่อนข้างที่จะล้ำสมัยเลยมันจะบำรุงพวกไตแล้วก็มีผลข้างเคียงต่อสมรรถภาพทางเพศด้วย
อ่า ครับ ใช่ใช่ ครับ เฮ้ยเฮ้ยพูดเป็นเล่นไป
โอ้โหแมนแมนนี่ต้องแดกเลยครับผม
เอาอีกแล้วแสดงว่าพี่อายุเยอะพี่ต้องบำรุงเนี่ย
นิดนึงนิดนึงคือวันนี้เราไปเดอะเพลย์
อ๋อ
เผื่อมีลูกหลงมีลูกหลง
อ๋อรูปลงเออเออเออได้ได้มันกินยังไง
ธรรมดาแล้วพี่ก็กินวันละ8 เม็ดเชื่อไหมตอนแรกที่ไอ้น้องหมอพี่บอกว่าพี่ยาจีนเนี่ยกินแค่8
ครับ ครับ
เม็ดนะกูก็สะดุ้งเหมือนกัน
อืม เออ
โอ้ทำไมต้องแดกเยอะจังวะ
ครับ
ก็คือว่าพอมันเป็นธรรมชาติเนี่ยคุณไม่สามารถที่เอามาสกัดเหมือนเคมีได้
อ๋อ
ธรรมชาติคือคุณก็ต้องกินในปริมาณที่ธรรมชาติเขากิน
เรื่อยๆระยะยาว
ใช่
อืม อ่า
คือตอนแรกที่เห็นแพคเกจิ้งกูตกใจกูไม่กล้าซื้อกูไม่กล้าถามไงกลัวเสียฟอร์มกูรู้สึกเฮ้ยโอ้อย่างนี้แม่งต้องมีสักประมาณ
ครับ อืม เออ
1,800 2,000 แน่
ครับผม
จริงๆแล้วกล่องนึงเนี่ยกินได้10 วันนะครับ 550 บาทเท่านั้นเอง
10 วัน ตกวันไม่ถึงร้อยเนี่ย
ถูกกว่าไอ้เหี้ยเวฟของไอ้เพชรจ้าอีก
<laughs> ไม่อย่าพลาดพิงนะพลาดพิงดิ
เวฟไอ้เพชรจ้าแม่งกระปุกแม่ง 2-3 พัน
โอ้โห
แดกนิดแดกหน่อยมันก็หมดแล้ว
เอาแล้วที่ผมถ้าผมอยากทานเนี่ยผมต้องหาซื้อที่ไหนครับพี่คุณพี่
Line @osottalkแต่ไหนๆมึงก็ไปเที่ยวเดอะเพลย์กับกูแล้ววันนี้
ครับผม
ยกให้เป็นของขวัญวันเกิด
พูดเป็นเล่นไปโอ้ยขอบพระคุณครับผม
ขอให้ได้ขอให้โดน
ขอให้ได้ผู้หญิง เสร็จยังพี่
เมื่อกี้เห็นสาวๆอาบน้ำพี่แจ็คพี่ใกล้เสร็จแล้วครับผม
อ่า อ่ามาถึงแต่งตัวเสร็จแล้วครับ
ก็ใช่อ่ะสิไปตามพี่แจ็คดีกว่าป่ะ
เอาครับผมไป
พี่แจ็ค
ผมอยู่นี่